ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม สวัสดีควานออส ก็ สวัสดี FC ตอนเช้านะครับ วันนี้เรามีภารกิจไปไหนควานออส เดินเที่ยวหรือไปต่อสัญญา ก็เป็นไปต่อสัญญานะครับหรือไปตรวจสุขภาพนะครับ ก็ควงกับผู้สาวพรทิพย์มานะครับนี่ พลายโคก เป็นไงครับช่วงนี้พรทิพย์ใกล้หรือยัง
ยังครับยังไม่มีอาการเลย
ยังเรื่อยๆอยู่
ไม่มีอะไรเลย ก็ไม่ค่อยเดินแล้ว
ไม่ค่อยเดินเดินไม่ออก
ครับเดินเดินหยุดหยุด เขาก็หยุดเองครับ
ครับผม
ให้เขาหยุดพัก
ก็ บางครั้งก็เดินไม่ออก
ครับ
นี่ครับ
พักบ้างก็เดินต่อไปเรื่อยๆไม่รีบครับไม่ได้รีบ
ครับผม ก็กำลังมาอีกหลายเชือกนะครับ วันนี้มี หนุ่มกับสาวตะมุตะมิมาด้วยกันด้วยนะครับวันนี้ผมเหลือบเห็นเมื่อกี้ เสร็จแล้วครับของผม ฝั่งนี้คือพังน้องหญิงบ่ สมหญิง ฝากอะไรไหมครับ
ก็ฝากติดตามด้วยครับผม
ช่อง
ช่องพังสมหญิงพังส้มโอครับ
พังสมหญิงพังส้มโออ๋อตอนนี้กำลังตั้งท้องอยู่
ครับ
ใกล้แล้วนี่
ใกล้แล้ว
ว่าต้องบอก
ไม่ได้งอ
กี่เดือนแล้ว อู้ทำไมออกแรงเถอะ ไม่ใช่จะออกว่านี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ตูดเขาตุงๆอย่างนี้เองบ่
ตูดเขาแบบนี้ครับ
พังสมหญิงพังสมหญิงนะครับ
ก็เดือนตุลาครับกำหนด
อ๋อเฮาย่องวะ
เอานี่ เอา
เฮา กำหนดเดือนตุลา
ครับผม
โอ้เดือนหลังนี่ตัว
ครับผม ในเดือนกันยาแล้วก็เดือนตุลาครับ
ดูนะครับ FC
ครับผม
โอ้ ใกล้จะมีข่าวดีแล้วตัวนี้
ครับ
โอ้โห กล้วยตุงครั้งแล้วเนาะขวาไก่
ไอ้บอกหุ้ย ไอ้กินกลัวแบบไหนฮะ ถ้ามองบอกยายจี้กับปจี
คือเหมือนกับเขา ตึงหรือเปล่า
ใช่ครับ
น่าจะตึงๆเลยเนาะ
ครับผม
ตึงท้องนะครับ ก็ดูท้องใหญ่เหมือนกันนะครับ อ่ะ คิดว่าตัวผู้หรือตัวเมีย
<laughs> ไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะว่าเขามีสองเชือกมาแล้วมีแต่ตัวผู้
ก็ ตัวผู้
กับอาจจะตัวเมีย
อ๋อก็เชือกไหนก็ได้เนาะ
ครับผมเชือกไหนก็ได้ครับ
ก็ได้ครับผม
เพราะว่าชอบกินกระถิน
โอเค ตัวเมีย
ตัวเมีย
<laughs> ขอให้ คลอดออกมาปลอดภัยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
สมหญิง ครับผมโอเคก็ฝากแม่แม่ FC ไปติดตามให้ด้วยนะครับ
ครับผม
ช่องพลายสมหญิงเอ้ยสี
พังสมหญิง
พังสมหญิงน้องสมโอ
ครับ อันนี้
โอเคครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ค่อยๆเดินนะสมหญิงนะ
ครับ
เมื่อยกับพัก
เมื่อยกับพักครับ
ครับผม ครับผม ต่อนะครับ โอ้หนุ่ม ตะมุตะมิ กับเจ๊ตะมุตะมินะครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับ น้ำหนักเท่ากันหรือเปล่านี่น้ำหนักเนี่ย โอ้ สวัสดีคุณเสือ คุณเสือสวัสดีครับ สวัสดีเป๊ปซี่ ครับ น้ำหนักก็ไม่กินกันนะครับน้ำหนัก อ๋อ สุดยอดสุดยอดครับ
โอ้ ไปว่าเจ้า
แล้วครับของผมแล้วแต่มื้อแรกครับ หนุ่มตะมุตะมิ
มากับสาวครับ
มากับสาว
สาวสาวสาวไซส์ใหญ่
ถึงบ้านพาไปบ้านเลยเด้อสาว
พาไปก็ไม่ทำอะไรไม่ไป
<laughs> ฝั่งนี้ก็คุณพัง ทองคูณแม่ของแฝดนะครับนี่แม่แฝดนะครับ ครับ ดูข้างหลังตะมุตะมินะครับ เดินสุดยอดเลย ดูครับ ฝั่งนี้คุณยายทองคูณนะครับ FC ที่จับฉลากได้วันนั้นใช่ไหม
ครับผม
คุณพระก็เป็นเพื่อนผมเองนะครับ อายุกี่ปีแล้วคุณยายนี่
59
59ดูครับคุณยาย ฝั่งนู้นก็ตะมุตะมินะครับ น้องเพชร สวัสดี FC หน่อยเร็ว หุดจะเลยหุดจะเลย เดินมาเดินมา หุดจะเลย ฝั่งนู้นคือพลายพงพัฒน์นะครับไกลๆนู้นกำลังเดินมานะครับ ฝั่งนี้น้องพีท ครับผมไปทางไหนต่อสัญญา
ต่อสัญญา
มาเชือกเดียวบ่ แล้วคุณพ่อดิ พ่อพจน์ไปไหนพ่อพจน์อ่ะ
ไปทุ่ม
เอาคุณพ่อต่อเสร็จแล้วบ่
ต่อเสร็จแล้วครับ
อ๋อโอเคครับผมเดินดีๆอย่าไปกินหญ้าเขาเด้อ ก็เป็นภาพที่หาดูได้ยากเหมือนกันนะครับ FC ก็ภาพ เจ๊ไพกับ หนุ่มตะมุตะมิ ออกเดินคู่กันนะครับ ก็บังเอิญ ผ่านพอดีนะครับ นี่ครับ หนุ่มใหญ่ สุดหล่อ เดินเร็วแท้ ปานตะโก้ก็ว่างดีที่แล้วล่ะ ฮะ เตะบ่ ผมนั่งเด้อ เฮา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  ครับแล้วครับ ครับ ครับ ก็สุดยอดจริงๆนะครับนี่ ความใหญ่นี่ ใหญ่ทั้งคู่นะครับ เหมาะสมมากเลยครับนี่ ถ้าได้ลูกด้วยกันนี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ FC สมบูรณ์แข็งแรงเลยนะครับนี่ตัวใหญ่นะครับ บางตัวหนึ่งก็ดูหล่อตัวหนึ่งก็ดู อวบๆ เห็นควานเสือบอกว่าเจ๊ไพน่าจะประมาณ3 ตัน 8นะครับ ส่วนพี่เป๊ปซี่ ก็น่าจะอยู่ประมาณ4 ตัน ได้อยู่นะครับ FC ก็เป็นภาพที่หาดูได้ยากนะครับก็เรามาเก็บบรรยากาศ ตอนเดินมาฝากนะครับ FC เฮาเด้อเป๊ปซี่เฮาเด้อ
ชั่งน้ำหนักไหมพันไหม
น้ำหนักเขาเสียครับ
โอ้เสียดายเลย
ไม่ต้องห่วงหรอก4 ตันน้อยๆ4 ตันแน่นอน แต่ไม่รู้ว่า4 ตันเท่าไหร่แค่นั้นแหละ
โอกาสจะไม่ฟินหน่อยลงเหรอ
เป๊ปซี่ ปีนี้ดูใหญ่มากเลยเนาะ ฮะ
ไม่เอาไปแล้ว ตรงไปไง
ปีที่แล้ว4 ตันเท่าไหร่
4 ตัน 45
4 ตัน 45
ครับ ปีนี้ก็3 ตัน 8
3 ตัน 8เจ๊ดิ เจ๊ก็
3 ตัน 8
38 38 39แล้วมั้งผมว่านะ
อาจจะ3 ตันเก่า
ครับ
เดี๋ยวไปลงไปกินหนังกันไปเลย
ครับ
เฮ้ย เฮ้ย
โอเคครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับทริปนี้ ครับสิ อย่าลืมติดตาม กดไลค์กด Subscribe แล้ว Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบแล้วก็ช่องเป๊ปซี่แฟมิลี่ด้วยนะครับ ครับหน่อยเร็ว โอเคครับผมวิถีชีวิตคนกับช้าง ที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผมสวัสดีครับ